ยืมรถทำงาน
ทำครับทำเด็กๆจะได้เป็นการบริหารจัดการด้วยที่อื่นยังทำได้เลยสักสี่ห้าพันวันหนึ่ง โอ้เราต้องได้ดิทีมเราศักยภาพสูง พรุ่งนี้มาก็ไอออสเอาไว้ทีหลังเอาไว้ก้าก่อน ไอก้าซัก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 ขัดสีป่ะ ไอก้าเออซักภายในแป๊บเดียวไม่เกินชั่วโมงชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
นะ
ลุมเลยอาม่าคนหนึ่งน้องคนหนึ่งปักตุกปักตุกปักเสร็จเวก็มาปุ๊บปักเสร็จชั่วโมงครึ่งเก้าโมงเริ่มสิบโมงครึ่งเสร็จ
ไม่ใช่แล้วใครจะสอนมันใครจะมารุมอะไร
สอนก็ก็เอาเวสอนให้นี่กับอาม่ามาทำช่วยกัน เวก็ช่วยดูช่วยกันแป๊บเดียว
แล้วตกลงตรงไหนที่
เก้าโมงเสร็จสิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่งก็ทำยอส
ตกลงรู้ ตกลงที่ไหน
อันนี้ใช้ได้ดาวรุ่ง
ก็
อันนี้ไม่ธรรมดานะ
ไอ้นกอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
หล่อมาก หล่อไม่ใช่
ทำไมคนกับที่ไหนอ่ะ อ๋อ ไม่นี่มาดูธรรมะทแมงก่อน ไอ้นี่ดูดี
ไม่ต้องไม่อยู่ ไม่ต้อง
ไม่ดูจะมาฉลาดหัวน่าจะ เร็ว
ไม่ต้องไปไหน ไหนเหรอ ฮะ เดี๋ยวก่อนแล้วรถฉันนี่ตกลงเอามา ให้ดู
เขาเรียกว่าเป็นคุณครู เป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นการเบิกเล่า
แล้วเองแล้วเองยังเคยทำรถฉันซื้อมาแล้ว
ไม่มีไม่มีแต่ว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดบางอย่างเท่านั้นวันนี้เป็นการเบิกเลิกจะร่ำรวย รถจะกำลังเงินลงมาเข้ามาที่ร้าน
ก็มันมาถูกหวยตลอดสามเก้าก็เลยไป
โอ้ สามเก้านี่สองสามงวดที่แล้วเอง
ไม่ใช่ของสามเก้าตรงตรงสองงวด
นะ
แล้วก็สามเก้าแล้วก็ปีที่แล้วตอนที่มันหกเก้า
สามเก้า อ๋อเพราะสามเก้าสองสามงวดที่แล้วเนี่ยสามเก้าอายุแฟนผมผมถูกลอตเตอรี่ใบนึง
ตอนที่หกห้าหกสาม ใช่แล้ววันที่หกเก้าเพื่อนมันก็ซื้อตามมันบอกว่าคนคนมีสามตัวเนี้ยของเรา
อ๋อ อ๋อ
มันบอกว่าหกสาม
มันที่ผ่านมามันสี่หกเก้าเหรองวดที่แล้ว สองหกเก้าเหรอ
ก็อีกสามมาสองหกเก้า
แม่นจริงๆ
เฮ้ยพี่ไม่ใกล้มาพี่
ขัดให้หมดให้หมด ที่คิดคุยกับหนึ่งกับเองบางทีไม่อยากให้ไปอยู่นานแล้วกันเหมือนไปจ้างมาสอนผมไม่อยากสอนงานลูกน้องผมคุยมาแล้ว นะก็ก็ก็อาม่ามาสอนตรงนี้จะไม่ชอบสอนงานคนอื่นสอนแต่เป็นครูครูแล้วตัวเองเป็นอำมาตย์อ่ะเฮ้ยกูต้องคุมทุกอย่างกูสอนกูทำเองมึงทำงานกระจอกกระจอกขัดสีมึงเป็นการขั้นเทพกูต้องทำเองก็อยู่หลายที่เลย ผมจะรู้เลยแค่หนึ่งที่ผมคุยเลย เข้าใจผมเข้าใจ
ไม่เคย ถ้าหากว่าจะสอนแบบนี้เพราะว่าตัวเองอยู่แบบ ทุกอย่างนั่นเราได้บอกแต่ว่าบอกแล้วจะได้ชัดเจน